นะครับวันนี้จะมาสอนวิธีปรับตั้งค่า ตู้สำเร็จนะครับ Eco 3000 สำหรับลูกค้าที่สั่งเฉพาะตู้ไปนะครับใช้งานแล้วเจอปัญหาว่า ตู้ตัดการทำงานเร็วนะครับก็ได้สอบถามลูกค้าไปว่าใช้สายเบอร์ไหนใช้แบตอะไรนะครับลูกค้าก็แจ้งกลับมาว่า ใช้สายเบอร์ 25 นะครับความยาวเส้นละ 1 เมตรนะครับแล้วก็ใช้กับแบตเตอรี่มือ2นะครับเป็นแบตที่ซื้อจากร้านแบตโอเคเราเจอปัญหาแล้วนะครับก่อนอื่นให้ลูกค้ามาที่หน้าเครื่องแล้วกดดูค่านะครับ ที่ตั้งไว้ที่ตัว control chart นะครับโดยการกดปุ่มลูกศรชี้ขึ้น2ครั้งเพื่อดูนะครับ จะสังเกตว่าโหมดที่ทางร้านตั้งไว้จะอยู่ในฟังก์ชันของแบตลิเธียม นะครับซึ่งแบตลิเธียมเนี่ยโวลต์ของเขาค่อนข้างจะนิ่งนะครับแล้วก็ แรงดันค่อนข้างจะสูงกว่าแบตประเภทที่เป็นตะกั่วทั่วไปนี่นะครับที่มันตัดเร็วเพราะว่าเวลาเราดึงโหลดลงมานะครับแรงดันจะลดลงต่ำกว่า 11.5 โวลต์นะครับซึ่งแรงดันขนาดนี้สำหรับแบตประเภทตะกั่วเขายังไม่หมดนะครับเขายังใช้งานได้ต่อ นะครับแต่สำหรับแบตลิเธียมเนี่ยถือว่าหมดแล้วนะครับดังนั้นมันก็เลยสั่ง ปิดอินเวอร์เตอร์นะครับที่เป็นสาเหตุที่ให้ลูกค้าเข้าใจว่าเครื่องมันตัดนั่นเองนะครับ วิธีการปรับตั้งค่าให้เรากดเซต1ครั้ง นะครับแล้วกดแช่ไว้ นะครับ เครื่องหมายลิเธียมจะกระพริบนะครับให้เรากดเครื่องหมาย ลูกศรชี้ขึ้นนะครับมาที่โหมด User หรือโหมดประเภทแบตอะไรก็ได้นี่นะครับลิเธียม User นะครับ FLD เจลอันนี้แบตเจลก็ตรงตัวแล้วครับแบตแห้งแบตเจลที่เราคุ้นเคยอันนี้แบตน้ำแบตตะกั่วทั่วไปนะครับเอาง่ายให้เราใช้โหมด User ก็ได้ครับแล้วทีนี้กดเซต1ครั้งเพื่อทำการเปลี่ยนค่า หน้าแรกไม่ต้องเปลี่ยนนะครับกดเซตอีก1ครั้งหน้า2ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับหน้านี้จะเป็นหน้า แรงดันสูงต่อนะครับ หน้าสุดท้ายนะครับจะเป็นแรงดัน ต่ำตัดนะครับให้เราอย่าตั้งต่ำตัดกว่านี้นะครับ อย่าพยายามตั้งต่ำอินเวอร์เตอร์มันจะดึงไฟต่ำบางรุ่นนะครับต่ำกว่า10กว่าโวลต์มันถึงจะปิดการทำงานนะครับให้เราตั้งอยู่ประมาณ 10.5 เมื่อเวลาเราใช้งานจากแบตเตอรี่ลดลงมาจนต่ำกว่า 10.5 โวลต์นะครับ มันก็จะสั่งปิดอินเวอร์เตอร์ไม่สามารถจ่ายไฟออกได้ ส่วนหน้าที่ 2 ก็คือเมื่อแรงดันจากแบตเตอรี่ถูกชาร์จ จนมีแรงดันมากกว่า 12.6 โวลต์ นะครับ มันก็จะสั่งเปิดได้ ทีนี้เมื่อเราทำการปรับตั้งค่าเสร็จนะครับเราก็มา เปิดอินเวอร์เตอร์นะครับก็จะสามารถเปิดปิดใช้งานได้ตามปกตินะครับ ทีนี้จุดสังเกตถ้ารูปหลอดไฟตรงนี้นะครับ ไม่ติดสว่างนะครับก็แปลว่าแบตเตอรี่หมดเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูโดยการกด นี่นะครับหลอดไฟดับนะครับเราจะมาเปิดปิดที่อินเวอร์เตอร์ยังไงมันจะเปิดไม่ติดนะครับ นี่นะครับ เราก็แค่รอให้แบตเตอรี่ มันถูกชาร์จจนมีแรงดันมากกว่า 12.6 โวลต์หรือตามที่เราตั้งนะครับ ตรงนี้ถ้าตั้งไว้สูงๆก็จะดีครับ กัน แบตมันฟื้นนะครับ หรือเรียกว่าแบตโวลต์มันลอยขึ้นแล้วมัน restart เองนะครับ อันนี้ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นี่นะครับ หรือเราจะสามารถเปิดปิดที่ตัว control นะครับ แต่ก็ เพื่อป้องกันการลืมเราก็ไม่ต้องมาเปิดปิดตรงนี้แล้วครับ เราก็ให้มันอยู่ในโหมดเปิด นะครับ แล้วก็มาใช้วิธีการ control ที่ตัวสวิตช์เอานี่นะครับ นี่ครับ ก็จะสามารถใช้งานเปิดปิดได้นะครับสำหรับรุ่น Eco 3000 นะครับ หรือ Solar Off Grid Eco 3000 ทุกรุ่นนะครับ จะมีฟังก์ชันต่ำตัด มาให้นะครับ ทุกเครื่องทุกตัวนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อบอร์ดซื้ออะไรใส่เพิ่มนะครับ อันนี้แบตเตอรี่หมดนะครับ อันนั้นสามารถปรับตั้งค่าที่ตัว control ชาร์จได้เลยนะครับ แต่สำหรับลูกค้าที่ใช้ control ชุดอื่นนะครับ จากทางร้านที่เป็นแผงไฟธรรมดาที่ยังไม่มี ทางร้านก็ได้ทำตัวฟังก์ชันต่ำตัดขึ้นมานะครับ เราก็สามารถปรับตั้งค่าตรงนี้ สามารถต่อแบตเตอรี่ต่อควบคุมสวิตช์ได้ที่อินเวอร์เตอร์ได้เลยนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็โทรสอบถามได้ครับ 0985245956